กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะตามที่เรียนให้ทราบนะคะในช่วงนี้มีสารคดีประวัติศาสตร์มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันสารคดีพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ตอนที่สี่ หนึ่งร้อยยี่สิบปีนิวัตมาตุภูมิสู่ราชนาวีสยามไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
เป็นเวลาล่วงเลยมากว่าศตวรรษ ที่บรรดาลูกประดู่ได้แตกหน่อผลิบานข้ามกาลสมัย แผ่ขยายกิ่งก้าน งอกงามอยู่ทั่วผืนน้ำแห่งราชอาณาจักรไทย รากฐานที่องค์บิดาของทหารเรือไทยได้ทรงวางไว้ ยังคงเป็นรากแก้วที่หยั่งลึกเสมือนหลักนำทางในการพัฒนากิจการราชนาวีไทยให้ก้าวไกล ยังประโยชน์นานับประการเป็นที่ประจักษ์จนถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกับพระเกียรติคุณของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ซึ่งยังคงเป็นที่จดจำเล่าขาน และยกย่องเทิดทูนจวบปัจจุบันสมัย
คำว่ารากฐานเนี่ยสำคัญมากนะครับ ถ้าบ้านรากฐานไม่ดี ก็อยู่ได้ไม่นานไม่คงทนถาวร สิ่งแรกต้องเข้าใจก่อนว่าเมื่อก่อนที่ท่านจะเสด็จการศึกษาจากอังกฤษมาเนี่ยอันดับแรกคือวางรากฐานการศึกษาโรงเรียนเรือก่อน
ก่อนหน้านั้นแม้จะมีโรงเรียนนายเรือแล้วแต่กลับไม่ได้รับความนิยมเลื่อมใส อาจเป็นเพราะหลักสูตรที่ยังไม่สามารถพัฒนาคนให้มีศักยภาพเท่ากับที่ประเทศชาติต้องการ แม้ว่าจะพยายามจัดกิจการตลอดจนการสอนของโรงเรียนนายเรือให้ดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นการเจริญขึ้นอย่างเชื่องช้านักเรียนนายเรือจึงเริ่มเสื่อมศรัทธาในการศึกษาลงอีกเพราะไม่เห็นผลของการศึกษาว่าจะทำให้เกิดความก้าวหน้าในอาชีพทหารเรือได้ นักเรียนจึงพยายามหลีกเลี่ยงราชการขาดเรียนอยู่เสมอที่ลาออกไปเลยก็มีมาก เสด็จในกรมกลับจากอังกฤษพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม โรงเรียนนายเรือเก่ามีอยู่แล้วหลักสูตรเก่าใช้ไม่ได้ เพราะของเก่าเขาสอนแต่เพียงเชือกเสาเพลาใบเท่านั้น มีหัดแทงเชือกเย็บผ้าใบ หมายความว่าเรียนเป็นสรั่งเรือไม่ใช่เรียนเป็นผู้บังคับการเรือ อันหนึ่งคนสมัยเก่าเขายังคิดว่าโลกแบนเสด็จในกรมต้องสอนให้รู้จักว่าโลกมันกลมต้องเรียนพีชคณิตเรขาคณิตตรีโกโนเมตริทั้งเส้นตรงเส้นโค้ง พลเรือตรีพระยาหารกลางสมุทรหรือบุญมีพันธุมนาวิน หนึ่งในศิษย์ของกรมหลวงชุมพร ได้เคยเล่าถึงพระดำริในการทรงปรับปรุงหลักสูตรโรงเรียนนายเรือไว้ มีสาระสำคัญว่า ตรัสว่าหลักสูตรอย่างนี้ สอนกันให้เดินบนเรือนี่ ไม่ใช่เดินเรือ ใช้ไม่ได้ ต่ำไป สู้โลกเขาไม่ได้ ทหารเรือต้องไปได้รอบโลก นับจากนั้นมาจนปัจจุบัน หลักสูตรของนักเรียนนายเรือ ประกอบด้วยองค์ความรู้ระดับสูงเฉพาะทางมากมาย ที่สำคัญและจำเป็นในการเดินเรือ ดังที่พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ได้ทรงเคยศึกษาจากอังกฤษ พระองค์ทรงเป็นครูผู้ใกล้ชิดกับนักเรียนและเหล่าทหาร โดยไม่ทรงถือพระองค์ว่าทรงเป็นเจ้านาย ทั้งทรงสอนในหลายวิชาทันสมัย ทั้งในภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ซึ่งในยุคนั้นยังไม่มีชาวสยามคนไหนมีความรู้เพียงพอที่จะสอนผู้อื่นได้ การฝึกหัดศึกษาอย่างเข้มข้น เช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ก็คือแนวทางที่องค์บิดาทรงริเริ่มไว้
เมื่อก่อนทางทหารก็ไม่เคยฝึกทางเรือเลย แล้วอยู่ดีจะฝึกรบในทะเลก็ไปไม่ได้ในส่วนนี้ก็ต้องฝึกนักเรียนเรือก่อน แล้วฝึกสมัยก่อนเนี่ยเราก็แค่ฝึกในประเทศไม่เคยฝึกต่างประเทศเลย ท่านเป็นเจ้านายพระองค์แรกที่นำนักเรียนเรือฝึกต่างประเทศ ที่ดีกว่านั้นก็คือการฝึกต่างประเทศขององค์ท่านนี้เนี่ยใช้คนไทยทั้งหมดทั้งปวง ไม่ใช่ชาวต่างชาติเลย นี่คือวางรากฐานที่เดินทางไกลในการฝึก
นี่เป็นเพียงส่วนเดียวของรากที่พระองค์ทรงบ่มเพาะ
ในการศึกษาของท่านเนี่ยไม่ได้การศึกษาเฉพาะโรงเรียนในเรืออย่างเดียว มีหลากหลายสาขาที่ท่านวางรากฐานเอาไว้ ทั้งเรื่องโรงเรียนในเรือปกติ โรงเรียนในช่างกล ตัวนี้เป็นต้น
พระองค์ทรงถ่ายทอดองค์ความรู้และพัฒนาองค์บุคคลในทุกระดับให้มีความสามารถรองรับต่อการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัย เพื่อเป็นกำลังสร้างความเจริญรุดหน้าแก่กิจการทหารเรือ ทรงสร้างสิ่งใหม่และมาตรฐานใหม่ในหลายด้าน ทรงทำสิ่งที่ไม่เคยมีให้บังเกิดขึ้นในกองทัพเรือสยาม ด้วยศักยภาพขององค์บุคคลชาวสยาม ขณะเดียวกัน พระองค์ก็ทรงพัฒนาทั้งองค์วัตถุและองค์ยุทธวิธีไปพร้อมกัน เพื่อทรงเปลี่ยนทัพเรือแบบดั้งเดิมของสยาม สู่กองทัพเรือสมัยใหม่ ที่สามารถปกป้องอธิปไตยของชาติ
องค์ท่านนี้เนี่ยมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลยาวไกลมาก อันดับแรกเลย ไม่เคยมีใครคิดด้วยว่าที่สัตหีบจะเป็นชัยภูมิที่ดีเยี่ยมในการเป็นฐานทัพท่าเรือที่สัตหีบ ท่านทรงเล็งเห็นและกราบบังคมทูลล้นเกล้ารัชกาลที่หกขอพื้นที่เป็นฐานทัพเรือสัตหีบเกิดขึ้น เกิดขึ้นนะเพราะท่าน
จากพื้นที่ค่อนข้างแร้นแค้น มีสัตว์ร้ายชุกชุม และเคยเป็นแหล่งโจรสลัดไม่มีผู้ใดสนใจ วันนี้กลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญของกองทัพเรือ ด้วยสายพระเนตรที่เฉียบคม แห่งองค์บิดาของทหารเรือไทย ที่บรรดาทหารเรือและนักเรียนทหารเรือทุกคนล้วนตระหนักเป็นอย่างดี
ถวายการเคารพพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรกิติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ทางกาบขวา
แม้เทคโนโลยีปัจจุบันจะพัฒนาก้าวไกลและเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง แต่รากฐานของกิจการทหารเรือที่พระองค์ได้ทรงวางไว้ กลับอยู่ยืนยงร่วมสมัย เป็นหลักยึดให้ดอกประดู่รุ่นสู่รุ่น ได้สืบสานและพัฒนาต่อยอดอย่างทัดเทียมกับนานาประเทศ
เราก็ต้องมีการรักษาสิ่งที่พระองค์สร้างเอาไว้ให้สมบูรณ์ สิ่งท่านสร้างไว้เราก็เติบโตขึ้นโดยลำดับทางเรือเราก็มีการขยายองค์ความรู้ของเรือให้เท่าเทียมนานาอารยประเทศผมจึงให้นโยบายว่าต้องลุกคืบหน้าสถาปนาความมั่นคงก็คือที่มีอยู่รักษาให้อยู่และพัฒนาต่อไป โดยมียึดหลักคือสามองค์หนึ่งด้านสามองค์คือองค์บุคคล องค์วัตถุองค์วิธีและด้านคือด้านการบริหารจัดการ องค์บุคคลก็คือ คำพูดท่าน ทุกคนท่องได้ กะยีลาเจ กะยีลาเถนัง จะทำสิ่งไรต้องทำจริง ต้องมุ่งมั่นมีความมุ่งมั่นเราก็ต่อยอดด้วยว่า จิตใจที่เข้มแข็งและดีงามล้วนอยู่ในร่างกายที่สมบูรณ์ ให้ความเข้มแข็งอดทนเพื่อจะให้ รักษามรดกของท่านไว้ให้ได้ ส่วนว่าวัตถุสังเกตได้ไหมท่านท่านคิดรอบด้านฐานทัพเรือเรือต่างๆนั่นคือหมายว่าต้องมีสมบูรณ์ตัวเอง ด้วยเหตุนี้คำพูดนั้นจึงให้เป็นคำขวัญที่ว่าเราต้องพยายามขีดความว่าให้สมบูรณ์ตัวเอง มีเรือต้องมีฐานทัพ มีอาวุธต้องมีคลังอาวุธเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในปัจจุบันว่า เรามีเรือดำน้ำไว้ทำไมเรือดำน้ำพูดกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยพระองค์ท่าน ท่านวางรากฐานเรือดำน้ำไว้ให้เราแล้ว แต่ว่าคนยุคหลังที่ไม่สานต่อให้ต่อเนื่องต่างหากบางช่วงบางตอนถึงขาดหายไป องค์วิธี ท่านสอนกันเป็นชาวเรือ อบรมไงชาวเรือ สมัยก่อนเป็นนักเรียนเรือเนี่ย ต้องล้างห้องน้ำขัดพื้นเอง มีคนบางคนก็เอ๊ะนักเรียนเรือไม่น่าจะล้างห้องน้ำแต่ท่านสอนว่านักเรียนเรือต้องทำเหมือนกับทหารเกณฑ์คนหนึ่งได้ ปัจจุบันนี้เราก็สอนเช่นนี้เช่นเดียวกันในทหารของกองเรือทั้งหลายเนี่ยก่อนจะจบการศึกษาหน่วยการศึกษาเนี่ยก็ต้องทำตัวเป็นพลทหารมาก่อนทั้งนั้นทั้งสิ้นทั้งปวง อันนี้คือเรียกว่าสปิริตชาวเรือ
แม้ช่วงเวลาที่พระองค์ทรงรับราชการในราชนาวีสยามจะมีอยู่เพียง สิบเจ็ด ปี แต่พระองค์ได้ทรงสร้างสิ่งต่างๆไว้อย่างมากมาย ทรงสร้างฐานที่มั่นทางการศึกษาและวิทยาการความรู้แก่ทหารเรือในสยามประเทศ ทรงปรับปรุงและสร้างหลักสูตรนายทหารเรือที่สอนให้เดินเรือไปได้ทั่วโลก ทรงสร้างบรรดาทหารผู้มีความสามารถและยึดมั่นในเกียรติของทหารเรือ ทรงเป็นแบบอย่างในพระจริยวัตรของนายทหารที่เปิดโอกาสและรับฟังเสียงจากผู้น้อย
แม่น้ำสายใหญ่ไม่ปฏิเสธน้ำสายเล็กจึงจะมีน้ำมากได้นั่นคือหมายความว่าองค์กรที่ขนาดใหญ่ จะต้องไม่ปิดกั้นความคิดเล็กๆน้อยๆให้รวมกันเพื่อให้เกิดองค์บุคคลที่กว้างใหญ่ เมื่อทำเช่นนี้เนี่ยก็เชื่อได้ว่ากำลังพลในกองเรือเนี่ยจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน สมดังเพลงของท่านดอกประดู่ ทหารเรือดอกประดู่เมื่อบานก็บานพร้อมกันเมื่อโรยก็โรยพร้อมกัน สิ่งเหล่านี้คือเม็ดพันธุ์ที่ท่านหว่านไว้ตั้งแต่อดีตตอนนี้กำลังเม็ดพันธุ์นั้นเติบโตขึ้นงอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ สร้างสรรค์กองเรือเจริญก้าวหน้าต่อไปไม่แพ้ในภูมิภาคนี้และต่อไปคือเป็นผู้นำในภูมิภาคนี้ต่อไป
จากเมล็ดพันธุ์ที่บ่มเพาะด้วยพระอุตสาหะของนักเรียนนายเรือพระองค์แรกแห่งสยาม เมื่อทรงแรกรับราชการด้วยพระชันษาไม่ถึง ยี่สิบ ปี บัดนี้ได้เติบโตเป็นไม้ใหญ่ ยืนต้นตระหง่าน สร้างประโยชน์อเนกประการแก่ประเทศชาติ ทั้งโดยตรงและโดยอ้อม สมดังพระราชปณิธานในพระราชชนก ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้กิจการทหารเรือของสยาม สามารถหยัดยืนด้วยสรรพวิชาและสรรพกำลังของตนเองได้อย่างแท้จริง ดังพระราชหัตถเลขาที่ปรากฏในสมุดเยี่ยมของโรงเรียนนายเรือ เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดโรงเรียนนายเรืออย่างเป็นทางการ ความว่า มีความปลื้มใจที่ได้เห็นการทหารเรือมีรากหยั่งลงแล้ว จะเป็นที่มั่นสืบไปในภายหน้า
คุณผู้ชมคะสำหรับสารคดีประวัติศาสตร์สารคดีพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะในวันพรุ่งนี้จะยังคงนำเสนอต่อเป็นตอนสุดท้ายแล้วเพราะฉะนั้นอย่าพลาดค่ะตอนนี้ได้เวลาที่จะต้องพักกันสักครู่แล้วหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นเหนือพาไปเที่ยวแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่กันสักครู่เดียวค่ะ